สวัสดีพี่น้อง สวัสดีตอนเช้า มื้อนี้ยายสิมาคัด มะม่วง บ่มบักม่วงพี่น้องจ๋า ซุมนี้ก็ ซุมนี้ต่อยมาก่อน ถอยมาก่อน แก้วใส่กะละมังไว้ สิบ่มเรียบร้อยแล้ว ยายคิดว่า สิคัดหน่วยเขียวๆออกพี่น้อง คัดหน่วยเขียวๆออก สิเอาแต่แบบว่าเอาหน่วยที่เหลืองๆ เดี๋ยวมาใส่พี้ก่อน เพิ่นจะได้เหลืองพร้อมกัน หน่วยเขียวๆแบบนี้ก็สิเอาไว้ใส่กะละมังหนึ่งต่างหาก เวลาเพิ่นสุกเพิ่นสิได้สุกพร้อมกัน เอาเป็นรุ่นไผรุ่นมันจ้ะ นี่ก็ยายสิคัดออกแล้วสิเอาแต่เหลืองๆใส่เลย นี่ เฉพาะกะละมังหนึ่ง <coughs> ต่างหากที่เหลืองๆ ยายก็สิคัดเอา บ่มให้ตาก่อน เว้ย หัวเหลืองๆก็สิเอาลงคนละกะละมัง เวลาเพิ่นแดงเพิ่นจ้าเพิ่นก็สิได้พร้อมกัน <coughs> บ่มีอันหนังสือพิมพ์คือสมัยตะกี้ดอกพี่น้อง สมัยก่อนน่ะซื้อหนังสือพิมพ์มาเป็นโลเป็นโลนะ ถ้าซื้อ บัดเดี๋ยวนี้ซุมื้อนี้คนบ่ได้อันนั้นแล้ว คนบ่ได้ ส่วนมากสิบ่ค่อยมีแล้วหนังสือพิมพ์ ก็เลยหาแนวบ่มม่วงยากพี่น้องจ๋า เจ๊ก็สิเก็บเอาหน่วยแดงๆนี่ล่ะ หน่วยเขียวๆก็บ่มไว้นั่นเพิ่น แดงหลายๆจ้าๆ เฮาก็เอารวมกะละมังเดียวไว้เลย เวลาเพิ่นเหลืองเพิ่นก็สิเหลืองพร้อมกันเนาะ นี่ สวยนวล อันนี้ก็สิได้มั้ง เหลือง ต้นใดเพิ่นดกหลาย ต้นใดเพิ่นดกหลายเพิ่นก็สิบ่ค่อยหน่วย หน่วยบ่ใหญ่ปานใดพี่น้อง คือมันดกเกินไป ยอมรับว่าอีหลีเพิ่นหลายรุ่นอีหลี บักม่วงหลายรุ่นขนาดเลย บ่มก็ขายส่ำเก่า ดิบก็ขายส่ำเก่าพี่น้อง แต่ว่าคน <coughs> ก็เรียกร้องเนาะ อยากต้องการม่วงสุกหลายกว่านะ ก็เลยต้องบ่ม เลือกเบิ่งหน่วยหัวแดงๆ กันพี่น้องจ้า เอาไว้สักหน่อย นี่ก็แดงหมดเลยนี่ คัดไว้คนละกะละมังพี่น้อง ถ้าเพิ่นจ้าหลายๆ เอ้า หน่วยนี้มันสุกเกินไปแล้วนี่ บ่เอาแล้ว นี่เห็นบ่ สวยพี่น้องเอ้ย แซ่บบ่ให้เว้าเลยจ้า บังแสงเจ้าของได้อยู่นี่ยายก็ได้จ้า แก่หมดนวล ยายบังกล้องเจ้าของบ่บุ ยายก็สิขนใส่กะละมังที่นี่ละ แดงเจ็ด ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ยายคัดบักม่วงบ่มก็ได้จ้า บ่รู้ว่าวันๆ จะถ่ายหยังลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งจ้า บ่มบักม่วงกันเด้อจ้า